สวัสดีครับอยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับผม วันนี้พามากรอกปูครับ ตะปูเกียวปล่อยนะครับอันนี้สีดำ ชั่งกิโลขายครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ซื้อมาเป็นกระสอบอย่างนี้ครับเรามาชั่งนะครับจะได้กำไรนะครับ สอบหนึ่ง สอบหนึ่งตกไปอยู่เท่าไหร่สองพันนะครับ สองพันนิดๆ เรามาชั่งเป็น ถุงนี้ถุง ละเก้าสิบบาท นี่ครับได้หลายร้อยตัวนะครับนี่ ถุงละเก้าสิบบาท กระสอบหนึ่งน่าจะได้อยู่เป็นร้อยถุงนะครับ ร้อยถุงก็เท่าไหร่ครับ เก้าสิบคูณร้อยโอ้เก้าพันนะครับนี่ ก็จะได้กำไรมากขึ้นนะครับ สำหรับใคร ที่จะขายนะครับนี่อันนี้ขายดีนะครับแนะนำให้ ซื้อมาเป็นกระสอบนะครับ อ่า หรือสนใจก็ทักมาถามได้นะครับนี่ ตอนนี้เริ่มรับจากโรงงานมาขายนะครับตอนนี้ผมก็ รับจากโรงงานมาขายนะครับ ก็จะเอามาชั่งนะครับแต่ก่อนก็รับมาเป็นถุงนะครับมันไม่คุ้มนะครับมันกำไรน้อยนะครับ แต่ก่อนซื้อมาเป็นกล่อง ทีนี้เราก็ซื้อมาเป็นกระสอบนะครับ มาชั่งขาย ชั่งไปประมาณห้าขีดนะครับต่อถุงหนึ่งนะครับ ถุงละเก้าสิบบาทนะครับผม อ่าก็นั่งกรอกกันไปครับ ลงทุนครั้งเดียวให้คุ้มนะครับ ดีกว่าวิ่งซื้อทีละ หนึ่งลังครับลังหนึ่งก็ได้ สิบกล่องหรือยี่สิบกล่องแค่นี้มันก็ไม่คุ้มนะครับ แล้วก็มาชั่งดีกว่าซื้อเป็นกระสอบ เหมือนพวกสกูซันไทยก็เอามาชั่งนะครับ ชั่งกรอกใส่ถุงขายครับ
เออ พูดถึง ขอบใจนะครับ
ปูนอะไร
พูดเลย
ปูนแดงหนึ่งถุงไปข้างหลังเลยครับ
นี่นี่อยู่ข้างล่าง
เอกไปซ่อมรถ โอเค นี่นะครับ โอ้แจ้งไปผิดนะครับกระสอบหนึ่งอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับเนี่ย ห้าสิบกิโลนะครับกระสอบนี้กระสอบนี้ห้าสิบกิโลนะครับนี่ ก็กรอกกันไปครับนี่ น่าจะได้อยู่เป็นร้อยถุงนะครับ เดี๋ยวนับก่อนคร่าวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับ หลายร้อยถุงอยู่ครับ สามร้อยถุงประมาณนั้นครับ ก็คูณดูครับ นี่ยังเพิ่งกรอกเพิ่งได้ ยี่สิบถุงแล้วครับนี่ ยี่สิบถุงแล้ว ถ้าตีไปคร่าวๆก็ประมาณ สามสี่ร้อยถุงนะครับ คูณเก้าสิบเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่เนาะ เก้าสิบคูณสี่ เก้าห้าเอาตีไปห้าร้อยถุง เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าห้าสี่สิบห้า โอ้เยอะไปครับเป็นเป็นหมื่นนะครับนี่ อืม เอาแต่ สี่ร้อยถุงก็เกินพอแล้วครับนี่ สี่ร้อยถุงคูณเก้าสิบ ลองคูณดูครับผมก็ ไม่มีเครื่องคิดเลข ก็ว่ากันไปครับ ขายไปขายมาก็จะเริ่มรู้นะครับว่า รับของจากไหนครับ จะพาชมครับข้างในครับนี่ได้ชั้นใหม่แล้วครับนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับผม ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง ชั้นทำเองนะครับนี่ชั้นราคาอยู่ไม่กี่บาท เหล็กสองคูณหนึ่งเหล็กก็มีเองกับหนึ่งคูณหนึ่งครับ ตีไปอยู่สองพันกว่าบาทนะครับช่างไอ้ชั้นวางของ ที่จริงว่าจะเอาสูงนะครับพอดี ช่างเขา ทำให้ครับ ก็แล้วแต่ช่างทำสไตล์ช่าง เราไม่ได้ฟิกว่าจะให้แต่พอมันโล่งครับ เดินได้สะดวกเห็นไหมครับแต่ก่อนเดิน ตอนนี้เดินไม่ได้ครับนี่ อันนี้ก็มาวางไว้ก่อนนะครับนี่พวกเหล็กพวกนี้ ยังไม่มีที่ไว้กลัวมันโดนฝนไม่ได้มันจะเป็นสนิม ไวเมดกับพวกปลอก พวกเหล็ก ก็นี้ยัง พอดูได้นะครับพอดูได้ครับแต่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ สำหรับชั้นวางของ ค่อยๆเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวก็รู้เองครับ มันยังไม่เข้าที่ครับ สำหรับการเปิดร้านมาที่ หกเดือนนะครับหกเดือนก็ เริ่มจับจุดได้แล้วครับการขายสินค้าตัวไหนขายดี เห็นไหมครับตัวไหนขายดีแล้วผมก็จะแพ็คเป็นถุงเงี้ยเราซื้อมาเป็นลังซื้อมาเป็นกระสอบ มาแพ็คเป็นถุงครับเหมือนอย่างเมื่อกี้เราก็แพ็คแพ็คไป กำไรประมาณ สามสี่ เท่านะครับนี่ ไม่ใช่แค่สองเท่านะครับกำไรสามสี่เท่า อ่าซึ่งซึ่งต่างกับพวกของชำพวกเหล้าเบียร์กำไรลังละห้าบาทสิบบาทโอ้ไม่คุ้มนะครับ ทำไมผมถึงหันมาทางนี้เน้นมาทางนี้มากที่สุดก็ เพราะกำไรอ่านะครับ เพราะกำไรที่มันดีกว่านะครับหนทางที่เราทำ มันจะทำให้เราแบบเดินหน้าไปได้เร็วสำหรับ การขายนะครับโอเคจับจุดให้ได้แล้วก็ ไปให้ได้นะครับ เริ่มขยับขยายไปทีละนิดนะครับ อ่าเหมือนช่วงแรกๆที่ผมขายถูกไว้ก่อน พอเรารับของได้เยอะขึ้นเราก็สามารถรับของได้ถูกแล้วก็ได้กำไรมากขึ้นนะครับผม นี่ครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนคอมเมนต์มาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการขายของอยากเปิดร้าน แต่ไม่รู้ว่าจะรับของมาจากไหนแล้วก็กำไรขนาดไหนครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับร้านผมก็ไม่ค่อยมีหรอกครับที่จะเปิดร้านแล้ว ขายดีแบบนี้ครับ เพราะเพราะเราแบบเน้นอยู่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเน้นเอากำไรมาก ผมเปิดร้านแรกๆก็ขายไม่ทันนะครับพูดจริงๆเลย เพราะว่าอะไรมันหนึ่งมันมีช่วงบัตรรูดนะครับ แล้วก็นี้ทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ เปิดร้านแป๊บเดียวครับ รู้จักกันอยู่สามตำบลนะครับ เพราะว่าบัตรรูดมันดังนะครับ เพราะว่าเราให้รูดอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ก็อย่างเป็นในคลิปนะครับว่ายอดมันเกินไปเยอะเลยครับก็โดนปรับไปก็ ตอนนี้ยกเลิกนะครับ ยกเลิกบัตรรูดแล้วนะครับ ขายแบบนี้สบายใจมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมาวุ่นวายกับบัญชีเรานะครับ เพราะตอนนี้เราดังแล้วนะครับ ตอนนี้เรารู้จักสามสี่ตำบลรู้จักเราแล้วครับร้านนี้ อ่า ก็เริ่มลูกค้ามีช่างประจำอ่าสำหรับมีช่างประจำเพราะอะไร เพราะว่าเราให้เสื้อให้เครื่องดื่ม ให้ตลับเมตร ให้ระดับน้ำให้ค้อนให้นั่นให้นี่สำหรับช่างนะครับสำหรับช่างที่ว่ามาซื้อประจำก็จะเป็นลูกค้าประจำเป็น วี ไอ พี ให้ราคาช่างได้พร้อมอ่าช่างก็ชอบนิดๆหน่อยเป็นน้ำใจนะครับ ก็เป็นเทคนิคทั่วไปสำหรับที่หลายๆร้านที่เขาทำกันนะครับเราก็ทำเหมือนเขาอ่าทำไมช่างถึงติดร้านนี้อ่าก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้น้ำจิตน้ำใจเขาเพื่อเขาหาลูกค้าให้เรามากขึ้นนะครับอ่าเป็นเทคนิคดีๆไม่ต้องไปกลัวหมดตังค์ไม่ต้องไปกลัวขาดทุนนะครับ เขาหาลูกค้าให้เราแล้วก็ให้น้ำใจเขานะครับอ่าตอนนี้ช่างก็ติดมาที่นี่เป็นช่างประจำหลายคนครับ มากกว่า ยี่สิบ คนนะครับนี่อ่าหาลูกค้ามาให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็อัดเครื่องมือช่างเยอะ อันไหนขายดีผมก็อัดเยอะๆ พวกตะปูตัวนี้เห็นไหมครับ แต่ก่อนเป็นยี่สิบลังนะครับนี่ เริ่มหมด เพราะว่าเหล็กขึ้นผมก็ยังไม่ได้สต็อกด้วยครับ ก็ขายตามสภาพไปก่อน เหล็กก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นหมดนะครับ ช่วงนี้แพงทุกอย่างก็ขึ้นตามสภาพ แต่เราก็ยังขายได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แนะนำก่อนครับสำหรับอ่าสกรูยิงสันไทยแล้วก็พวกสกรูต่างๆนะครับ พวกยิงฝ้ายิงแปรนะครับ เราเน้นมาเลย เราเน้นมาเป็นลังหรือเป็นกระสอบเหมือนที่ผมให้ดูนะครับ ก็เรามาขายแพ็คถุงละร้อยถุงละร้อยแล้วก็ขายไปนะครับนี่กำไรดีนะครับกำไรงามแล้วอยู่ได้นานนะครับ ไม่เสียไม่เน่าไม่บูด สำหรับหลายคอมเมนต์ก็ถามว่ามีแนวทางยังไงก็นี่ครับผมจะ ทำเป็นแนวทาง ไปเรื่อยนะครับสำหรับที่ผมเปิดมาได้ เจ็ดแปด เดือนนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ ก็ จะได้เห็นสำหรับใครที่ติดตามคลิปผมตอนแรกๆก็จะเห็นความคืบหน้านะครับก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ก่อนผมจะอยู่อีกแต่ด้านในอันนี้ก็เพิ่งต่อออกมานะครับ สำหรับแฟนคลับที่ติดตามผมก็คนติดตามไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ จะได้ความรู้เยอะนะครับเยอะกว่า ไม่มีใครเขาทำคลิปให้ดูครับพวก ส่วนมากก็มีแต่ร้านเจ๊กร้านจีนนะครับที่เขา เปิดใหญ่โตนะครับเราก็เป็นลูกชาวนามาเปิดเราก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้ เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากสร้างอาชีพสร้างรายได้ อยู่บ้านนะครับไม่ไม่มีงานทำ เปิดร้านแบบนี้ได้สบายนะครับ สังเกตร้านของชำทำไมถึงติดกันทำไมถึงเยอะนะครับ อ่าแล้วร้านวัสดุก่อสร้างทำไมถึงเปิดไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยมีครับแต่ละหมู่บ้านไม่ค่อยมีเลยไม่บางบางหมู่บ้านก็ไม่มีเลยนะครับ บางตำบลมีแค่ร้านเดียวเห็นไหมครับ แต่ร้านของชำทำไมมีทุกหมู่บ้าน อ่าแต่เขาจะขายได้ทำไมเขาส่งลูกเรียนจบมหาลัยก็เพราะเขาเก็บ บาทสองบาทห้าบาทแต่อันนี้กำไรมันมากกว่านั้นนะครับผมก็แนะนำครับเป็นแนวทางนะครับ อ่าสำหรับใครที่จะเปิดหรือ ใครที่เห็นคลิปผมอยู่บ้านใกล้ๆก็เปิดแข่งอ่ะไม่เป็นไรครับเป็นความรู้ก็ อ่าแชร์ประสบการณ์ ไม่ต้องกลัว ใครจะเป็นคู่แข่งอะไรก็เราขายของเราเชื่อมั่นของเรานะครับ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ตอนนี้เรา เชื่อไหมครับว่าตอนนี้คืนคืนทุนนะครับ ห้าเดือนของผมนะครับ อ่าเห็นไหมทีนี้ก็เริ่มมีเงินหมุนเวียนนะครับพอเงินมันนิ่งครับมันก็จะเป็นกำไรนะครับ ก็จะเป็นกำไรวนมาหาเรานะครับแต่ก่อนเราก็ลงทุนไปก่อนนะครับ สองสองเดือนสามเดือนเราอดทนก่อนนะครับมันกำไรมันยังไม่ขึ้น อ่าพอมันมันเริ่มนิ่งมันเริ่มเติบโตเราก็จะเริ่มมีแต่กำไรเข้านะครับอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับหลายคอมเมนต์ที่ว่า อ่าขายยังไง ประมาณนี้นะครับกำไร สามสี่ เท่าครับผมแนะนำให้ซื้อมาเป็นกระสอบนะครับพวกสกรูพวก น็อตยึด หรือใครยังซื้อไม่ได้ก็ทักมาได้ครับผมจะ หา ของถูกๆให้ครับแล้วก็ไปขายกันเอาไปแพ็กกันแล้วจะมีบริการจัดส่งให้นะครับถ้าใครยังไม่มีแนวทางหรือ อยากจะไปดูโฮมก็ไปลองดูก่อนนะครับไปขายทีละลังสองลังทีละกล่องสองกล่องก็ไปรับที่ดูโฮมนะครับส่วนอยากได้เป็นกระสอบก็ค่อยมาปรึกษากันนะครับเพราะว่าผมมีที่ ส่งแล้วนะครับ ก็เขาจะส่งให้ประจำ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณคำถาม ที่ถามกันเข้ามาอ่าทุกคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ